รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
ความยากจนมันเป็นสิ่งที่ทรมาน บ้านก็ต้องโดนไล่ ทั้งบ้านมีอยู่แค่หกบาท นั่งทานข้าวกันอยู่แล้วบ้านมันทรุดลง
ค่ะ
เงินหกบาท ผมพยายามคว้า มันก็จมไปกับน้ำ มันมันเป็นภาพที่มันติดอยู่กับผมตลอดเวลา
ผู้ชายคนนี้เขามาเหมือนแบบ เหมือนไม่ค่อยเต็มหรือเหมือนแบบ เหมือนแบบเขาบ้าบ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองคบดู
แต่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยบอกว่าอยากให้เราไปหาคนอื่นที่ดีกว่า
ตอนนั้นไม่มีตังค์อ่ะ เขาบอกว่าปูไปจากเขาได้ไหมเลิกกับเขาได้ไหมเขาบอกให้ไปหาผัวใหม่ หาคนที่ดีกว่าเขา
วันนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ผู้หญิงคนนี้ยอมทุกสิ่งทุกอย่างในการอยู่ข้างๆแบบนี้
มันไม่มีคำพูดอะไรครับมันมีแต่ได้กอดเขาแล้วก็ แล้วก็ร้องไห้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของ Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะฮะซึ่งแขกรับเชิญของเราครับบอกเลยว่าเห็นหน้าปุ๊บเตรียมขำกันได้เลย แต่อั๋นพี่อ้อยพี่ฉอดอาจจะเตรียมเครียดนิดนึงฮะ
ค่ะ
เพราะว่า เราแอบกังวลว่าเราจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมอุ้ยตาย
รู้เรื่องรู้
รู้เรื่องอั๋นก็เชื่อแบบนั้นครับ เชื่อไหมฮะว่าผู้ชายคนนี้ โด่งดังขึ้นมาอย่างที่ทุกวันนี้เขาเป็นอยู่เนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ เขาผ่านเรื่องราวความยากลำบากอย่างมหาศาลจริงๆครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะฮะถึงขนาดที่เขาเคยไล่ภรรยาว่าออกจากชีวิตฉันไปเถอะ แล้วไปเริ่มต้นกับคนใหม่ ที่ดีกว่าเขาดีกว่า เพราะว่าชีวิตลำบากเหลือเกินก่อนจะมาเป็นดาวขำมินวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านถามก่อนนิดหนึ่งดาวขำมินเป็นชื่อชื่อจริงไหมครับ
ใช่ครับชื่อ
ชื่อดาวนามสกุลขำมินเนี่ยคือจริงๆเลยเป็นชื่อที่คุณแม่ตั้งให้
ใช่ครับทีแรกจะให้ชื่อว่าไข่ดาว
อ๋อ
ก็ดูน่ารักดีนะ
น่ารักอีกแบบ
นายไข่ดาวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าคือจริงๆตอนคลอดใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาบอกว่า เอ่อบอกบ่งบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายออกมาก่อนเลย
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเห็นสิ่งนั้นก่อนคลอดก่อนกำหนดด้วยเหรอคะตอนที่คลอดออกมา
คลอดเจ็ดเดือนครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
ออกมาก่อน
ค่ะคุณแม่เองอาจตอนแทบจะคิดว่าเอ๊ะลูกคนนี้จะรอดหรือเปล่านะ
ใช่ครับเขาเขาหัวเท่ากระป๋องนมสมัยก่อนนะกระป๋องเล็กๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตัวเล็กๆเพราะว่า
อืม
ไม่น่ารอด
ชีวิตในวัยเด็กเห็นบอกว่ามีความยากลำบากอยู่
อ๋อ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ยากลำบากยากยากเลยครับเป็นเป็นเป็น
อืมแต่ขั้นกว่า
ยากยากเป็นครับ คือ เอ่อ ครอบครัวเป็นครอบครัวที่อยู่สลัม
ค่ะ
เป็นสลัมที่ มีความสุขตามภาษาคนจน
อืม
แต่ว่า เอ่อก็ไม่มีความสุข
ค่ะ
อืม
ตรงที่ไม่มีไม่มีเอ่อไม่มีเหมือน คนอื่น
อืม
สลัมบางบางสลัมเขายังมีความสุขในเรื่องของความเป็น ความเป็นสลัมที่ alert
อืม
แปลว่าอะไร alert คือสนุกสนาน
มีมีแบบว่าสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนี่พี่ช่วยแปล
อ่า แต่ว่าคือ ที่บ้านจะไม่มีความสุขแบบนั้น
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็คือเราด้วยความที่เกิดในครอบครัวที่อย่างที่บอกนะว่า ค่อนข้างลำบากมากนะครับเราก็ลูกก็เยอะด้วยแล้วเราเกิดมาเป็นคนที่ห้าด้วยนะครับแล้วเรามีส่วนช่วยครอบครัวยังไงบ้างนะตอนเด็ก
ครับ ไอ้ไอ้ไอ้ช่วงเด็กก็คือช่วยช่วย สร้างปัญหา ให้ครอบครัวแล้วก็
คือด้วยความดูสีหน้าจริงจังระดับนี้เนี่ยทำให้หลายคนพยักหน้าอ๋อสร้างปัญหาฮะ
ช่วยนะช่วยสร้างปัญหา
ช่วยช่วยสร้างปัญหา
ไม่เขาจะเว้นวรรคก่อนเออเราก็ช่วยครับช่วยสร้างปัญหาเราต้องฟังให้ครบก่อน
ทำไมอะเราสร้างปัญหาอะไรเหรอคุณดาว
ก็คือความที่อาจจะเป็น เอ่อที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คือ แม่จะบอกว่า ทำไมไม่ทำเอ่อแบบนู้นแบบนี้เหมือนที่เขาทำกัน
ค่ะ
อือหือ
เขาอย่างสมมุติว่าเขาเล่นกันที่กองทรายผมก็ไม่เล่นไม่
ไปเล่นอะไรคะ
เล่นน้ำโคลนที่อยู่ใกล้กองทราย ประมาณนั้นว่าเพราะว่าถ้าเล่นกองทรายต้องมีรถเล่น
ค่ะ
อือหือ
รถพวกรถพวกอะไรผมแต่ว่าผมไม่มีผมก็
อ๋อ ไม่มีรถ
ครับก็คือคิดทำอะไรที่ คือขัดใจแม่ตลอด
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นคือตั้งใจจะขัดใจตั้งใจจะเปรี้ยวหรือว่ามันเป็นความรู้สึกของเราเองว่าก็อยากเล่นแบบนี้
คือมันขัด โทษครับขัดกับเพลงสมัยนี้ที่เขาร้องตามใจแม่เจ้าฉลาดแต่ว่าผมนี่มันขัดใจแม่เจ้าฉลาด
ค่ะ
คือไม่เอา ไม่เอาอะไรเลย
อืม
ครับ
อืม
พูดได้เลยว่าเป็นเด็กเกเร
ไม่ไม่ถึงกับไม่ไม่ยังไม่ถึงขั้นอยู่แค่ประมาณเกเร
ไม่ถึงขั้นเกเร แต่ก็อยู่ขั้นเกเรเหมือนกัน
ครับอยู่อยู่ในในโซนที่อาจจะแม่ยัง control ได้อยู่
ไม่เกเรมาก
ครับ
แต่ว่าตอนเด็กๆก็มีข้อดีนะคะชอบเล่นฟุตบอลเนาะ
ค่ะ
คือเป็นเป็นเป็นเล่นเล่นบอลนี่คือเพราะว่าชอบ
ค่ะ
จนถึงขั้นเป็นนักกีฬาแบบตัวแทนของ
เป็นเขตครับ
ตัวแทนเขตเลย
สมัยก่อนจะเป็นกีฬาจะเป็นกีฬากีฬาเขตที่เขาร้องกันกีฬากีฬาเป็นยาเสพติด
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเป็นยาวิเศษค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ยาวิเศษ
ยาวิเศษ แต่
นี่เกือบร้องตามเลย
สำหรับผมมันคือในในความคิดผมกีฬากีฬาเป็นยาเสพติด
อ๋อคือทำให้เรา
เล่นแล้วติด
เพื่อพิชิตโรคภัยให้หมดไปจากร่างกาย
ติด โอ
อ๋อ
โอ
้
้
เราต้องฟังให้จบก่อนสิคะทุกคนค่ะ
ครับผมอย่าอย่าตัดสินกันเร็วเกินไป
ค่ะ
นะฮะก็จริงๆนี่คือหนึ่งในสิ่งที่แบบฉายแววตั้งแต่เด็กเลยนะ
<laughs> แต่
ครับ
ก็คือ
ว่าเราก็เล่นฟุตบอลไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะรองเท้าก็ไม่มี
ผมผมเป็นผู้รักษาประตูโก
อ๋อ เป็นเป็นโกค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าคือถ้าออกไปดูแล้ววุ่นวายกับเขาแน่ เขาเลยให้มาเป็น
ให้อยู่กับที่
รักษาประตูไว้
ตอนแรกครับตอนแรกเป็นเป็นนักเตะ
ค่ะ
แล้วก็คือแย่งกับทีมตัวเองก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยไปฝ่าฟันกับทีมข้างหน้าคือต้องเอาของตัวเองให้รอดกันก่อนนะฮะ
เออเออเออ
ในในความคิดผมตอนนั้นว่า
ค่ะ
ถ้าเรายังชนะพวกเดียวกันเองไม่ได้ก็อย่าไปชนะเขาเลย
กติกามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เท่าที่รู้มากติกาของฟุตบอลเนี่ย เราต้องทีมของเราต้องชนะทีมเขานะ
แต่เราเอาชนะทีมเราก่อน
ครับก็เลย
แย่งเพื่อนเองก่อน
แย่งเพื่อนแล้วก็เคยเคยยิงฝั่งตัวเองด้วย
เข้าประตูตัวเอง
คือ คือ ส่งเขาแต่ว่าส่งแรงเขาก็เลยว่า อยู่ข้างหน้าแล้ววุ่นวายมาอยู่ข้างหลังเถอะผมก็เลย
แล้วตอนนั้นไปสำเร็จขนาดไหนคะ
ช่วง
ต้องแบบว่าไปเป็นทีมประจำเขต แล้วต้องไปแบบไปชนะ
ครับ
ทีมนั้นทีมนี้มา
ไปแข่งตามเขต
ค่ะ
แข่งแข่งตามเขตหลายๆหลายๆหลายๆเขตเขาก็จะจะมีตัวเก่งจะมีตัวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ที่ทีมก็ก็ก็เป็นตัวทีมหนึ่งที่ใครๆก็อยากแข่งด้วย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าแข่งไงก็เข้ารอบแน่ฝั่งนี้
เอ๊ะ ผู้รักษาประตูเขารักษายังไงคะน่ะ
คือ ผมเป็นเป็นคนที่ชอบเอ่อ คุยกับเพื่อน
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนเป็นแบ็ค ก็จะ
ไปคุยตอนยิงประตู
ก็จะคือถ้าถ้าเอาเรา คือผมไม่เน้นในเรื่องของแพ้ชนะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์สำคัญกว่า
สุดท้ายเราได้แชมป์ไหมคะ
ก็มีได้ถ้วยบ้างครับ
ค่ะ
ถ้วยก็มีมี
อันนี้คือถ้วยจริงๆชนะจริง
เป็นเป็น ชนะจริงๆครับมีมีบ้าง
แล้วก็ยังรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนที่เป็นแบ็คได้ด้วย
ใช่ครับก็ก็ เป็นเป็นอะไรที่ โค้ชพยายามปรับคนที่คุยกับผมบ่อยๆให้ไปอยู่ไกลๆ คือคือเรื่องเรื่อง จริงๆผมตอนนั้นไม่ไม่ไม่ได้คิดเรื่อง การเอาชนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าได้ได้ได้ไปแข่งฟุตบอลเขตเนี่ย
อืม
ก็มีแต่คนตามตัวผม
ค่ะ
เพราะว่าผมไม่เคยอยู่เลยไปกับเขาไปทั่ว
อ๋อ
เวลาจะแข่งจะอะไรเงี้ยผมก็จะไปคุยกับฝั่งตรงข้ามว่า ทางนี้เล่นแบบนี้นะคนนี้เล่นแบบนี้นะอะไรเงี้ย ไปบอกไต่เขาไว้ก่อน เพื่อให้ ให้ให้เขาเอออย่างน้อยเขาก็เชื่อใจเรานะเราไม่โกหกนะ เขาเขาก็จับตัวที่ที่เล่นมาประกบคนนี้ประกบแบ็คประกบเซนเตอร์ประกบอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อไม่น่าคนอยากเล่นด้วย
แต่แต่แบบนั้นจริงๆเขาเรียกว่าไส้ศึกไหมฮะ
ไม่ไม่เชิงก็เป็นออกออกเป็นทาง เอ่อเผยข้อมูล
<laughs> ซึ่งตอนนั้นทุกคนรักเราดีใช่ไหมคะในทีม
ก็ โค้ชก็ไว้ใจ ไว้ใจเพราะว่า คือไม่มีใครอยากมาเป็นโกแล้ว
อ๋อเราก็เลยได้ตำแหน่งนี้
ผมคิดว่า ครับ
ค่ะ
คือเขาจะมีผู้รักษาประตูสองคนเอามา ยิงลูกโทษกันก่อน
ค่ะ
ว่าใครเหนียวกว่า
ค่ะ
ตอนคัดผมก็เล่นเต็มที่
อืม
แต่พอตอนเอาจริงผมก็ตามสบายของผม คือ คือแค่อยากเอาให้คนที่เป็นโกด้วยกันน่ะ ไปเตะเถอะเพราะว่าเตะเก่ง
ค่ะ
เตะเก่งแต่ว่าโค้ชอ่ะอยากให้มาเป็นโกแทนผม
อ๋อ
ผมจะได้ไม่ต้องลงผมก็เลยต้องเอาชนะเขาให้ได้ก่อน
ให้เขาไปเตะ นี่ทำเพื่อทีมมากเลยนะคะ
ตัวเอง
ด้วย ค่ะ แล้วเป็นนักบอลอยู่ดีๆ ทำไมไปเป็นนักมวยได้อะคะ
ก็ ฟุตบอลเขาก็ต้องไต่ไปเรื่อยๆพอเริ่มเป็นบอลเขตพอพอเริ่มอายุเปลี่ยนปีหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมก็เริ่มมาเป็นบอลเขตอีกอีกอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้เขตสองเนี่ยคือ คือเริ่มเป็นบอลเขตที่เขาว่า เล่นในเขตแค่นี้พอนะไม่ต้องมายุ่งกับตรงนี้
จำกัดเขต
เริ่มไม่ให้ออกไม่ให้ลงสนามแล้วครับ ก็เลย ก็บอลเขตนั้นเป็นช่วง ประถมปลาย
ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่วงการมวยในช่วงมัธยมเหรอฮะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ถึงขั้นเป็นนักมวยจริงจังเลยไหมไปฝึกมวยอย่างนี้เลยฮะอยู่ค่ายมวยอย่างนี้เลยไหมฮะ
ปะ มาจากม.ปลายครับเพราะว่าตอนผมเรียนม.ต้นถึงม.ปลายเนี่ย ก็ไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินอยู่แล้วเรียนก็สมัยก่อนก็ห้าร้อยบาทค่าเทอม
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ก็ยังไม่มีก็ยังผ่อนโรงเรียนมั่งยังอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็พอพอพอถึงม.ปลายก็ เริ่มจะหาวิธี ว่าจะหาเงินยังไง
อืม
ไปเดินผ่านเข้าไปในมหาวิทยาลัยรามเพราะว่าโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ เอ่ยชื่อโรงเรียนได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
ได้เลยฮะ
อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยราม แล้วก็เดินเข้าไป เดินเข้าไปในรามไปเห็นเขาซ้อมมวยกัน
ค่ะ
ก็เลย
ยังไม่เห็นเอ่ยชื่อโรงเรียนเลยอะค่ะ
อันนี้
<laughs> เมื่อกี้เห็นบอกขอเอ่ยชื่อโรงเรียน
อ๋อเอ่อโรงเรียนเทพลีลา
ค่ะค่ะ
อ๋อโรงเรียนวัด
อ๋อเทพลีล
อ๋อ
เทพลีลา
มัน
า
เทพลีลา
มีวัดเทพ
ค่ะ
วัดเทพนี้จะปอแต่ถ้าเทพลีลาเฉยๆจะเป็นมอ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับ
ที่ที่นักกีฬา โอลิมปิกหลายๆท่านที่มา
ค่ะ
อย่างพี่ไก่มีสุขเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ใช่ไก่มีสุขเป็นผู้ประกาศข่าว
ไก่มีสุขเป็นนักข่าว เป็นผู้ประกาศข่าวปะคะ
ไก่ ไม่เป็นไรชื่อเดียวกันก่อนเอาเอา
เอาเป็นว่าเขาเป็นนักกีฬา
ค่ะ อ่า
อ่าเป็นเป็นของโรงเรียนที่ที่ยกน้ำหนักใครนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ยกน้ำหนักสมัยที่ ดังๆ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรมีหลายคนแต่ว่า ก็
แต่เรียนที่นี่
ครับเรียนที่นี่ผมผมก็เรียนที่นี่ก็เลยไปเห็นเขาต่อยมวยกันผมก็เลยไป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 
ค่ะ
ไปขอเขาอะ
ค่ะค่ะ
ว่าอยากเป็นนักมวย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอยากเป็นก็มาซ้อม ก็เลยซ้อมเขาก็เห็นแววว่าตั้งใจซ้อมก่อนที่จะได้เข้าไป
ค่ะ
ก็เลยได้ไปเป็นนักมวยในค่าย
แต่มวยเจ็บนะ มันเป็นกีฬาที่มันไม่ใช่กีฬาอย่างฟุตบอลนะคะ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไหวเหรอคะ
ไหวครับเพราะเพราะตอนตอนเล่นบอลก็มีมวยอยู่แล้ว ก็มีมวยมีมวยในสนามบ้างก็คิดว่าเออเราก็ เอามาประดิษฐ์มาใช้กับเป็นมวยไปเลยทั้งหมดเรื่อง
ตอนเป็นนักมวยชื่ออะไรอะคะ
ดาวเจริญครับ
ค่ะ
ดาวเจริญ
อืม
อืม
เป็น
อ๋อ
มีก็
ชื่อ
มันต้องไปสมญานามด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นชื่อที่ตั้งแล้วแบบ ขัดแย้งกับชีวิตการต่อยมวยมาก
เพราะว่า
ดาวเจริญแต่ว่า มันหวบลงหวบลงตลอด
ไม่เจริญอย่างนี้
ไม่มีแววเจริญเลย
คือไม่เคยชนะเลยเหรอ
เอ่อผมคิดในใจว่าเป็นนักมวยสายบุญมากกว่า เตะหัวมั่งต่อยหัวมั่งชกหัวมั่ง
แล้วมันมีผลกับร่างกายของเราในปัจจุบันไหมคะ
เจ็บ ก็เบลอส่วนใหญ่
Club Friday Show.